นี่นี่ น้องได้ยินว่ามีคนในบริษัทเรามีคนติดเชื้อ เอช ไอ วี
จริงหรือคะน้อง คนไหนอะ
ก็คนนั้น
เฮ้ย ดูไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
นั่นสิคะคุณพี่ วันก่อนน้องเพิ่งไปกินข้าวและประชุมกับเขา ไม่รู้ติดหรือเปล่าเนี่ย หน่อยอะ
แบบนี้ก็แย่สิ พี่ต้องบอกผู้บริหารแล้ว ต้องให้ออกนะ เดี๋ยวติดกันไปหมด น้องจีจ๋าก็ระวังตัวด้วย เดี๋ยวติดเชื้อเอา
ทำแบบนี้ไม่คูลเลยนะครับ เอาเรื่องสุขภาพส่วนตัวคนอื่นมาพูดแบบนี้ มันผิดกฎหมาย โดนฟ้องหมิ่นประมาทได้นะครับ ใช่ไหมนายรอบรู้
ถูกต้องครับปกป้อง สมัยนี้ใครๆเขาก็รู้ว่า เอช ไอ วี ไม่ได้ติดผ่านการทำงานด้วยกัน กินข้าวกันหรือทางเหงื่อนะครับ จูบกันยังไม่ติดเลยครับ คนที่พบเชื้อก็รับยาตามสิทธิ์ ทานต่อเนื่องก็แข็งแรงทำงานได้ปกติเลยนะครับ แล้วถ้าทานจนกดเชื้อได้ มีเพศสัมพันธ์กันโดยไม่ใช้ถุงยางก็ไม่ติด แล้วกินข้าวทำงานด้วยกันจะติดได้ยังไงครับ เราต้องดูที่ผลงานไม่ใช่ผลเลือดครับ แต่ถ้าเราเกิดสงสัยว่าจะได้รับเชื้อ เอช ไอ วี ทุกคนสามารถไปตรวจหาเชื้อฟรีได้ตามสิทธิ์เลยนะครับ
ถ้าคุณกำลังเผชิญการเลือกปฏิบัติ ถูกบังคับตรวจเลือดก่อนเข้าทำงาน หรือถูกปฏิเสธการทำงาน เพียงเพราะคุณมี เอช ไอ วี บ้าเสมอ โดยมูลนิธิเพื่อสิทธิความหลากหลาย มีทีมผู้เชี่ยวชาญพร้อมช่วยเหลือคุณ